วัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมมีงานจะส่งลูกค้าเล่มหนึ่ง เป็นงานที่ลูกค้าสั่งทำ เดี๋ยวก่อนจะส่งลูกค้าเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ทุกท่านได้ดูก่อน เป็นใบขนาด แปด นิ้วนะครับ เหล็กแหนบ สันหนาราวๆหกมิล ด้ามเป็นไม้พยูงคอเป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนฝักเป็นก็เป็นไม้พยูงเหมือนกัน เล่มนี้ที่ผมจะส่งลูกค้าวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นงานที่ลูกค้าสั่งทำ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจอยากจะสั่งทำก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งหมายเลขโทรศัพท์ไว้ด้านล่าง เป็นงานตีมือด้วยค้อนนะครับ ฝักด้ามไม้พยูง สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เล่มนี้ผมเปิดคมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ